สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับอัญญาในช่อง BuckkyChannel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะจะมาแกะกล่อง REVIEW ให้ทุกคนดูอีกแล้วนะคะ ของที่จะนำมา REVIEW วันนี้นะคะ ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้กำจัดขนค่ะทุกคนขนหน้าที่นี้นะคะ ก็จะเป็นขนจมูกนั่นเองค่ะ คือปกติแล้วทุกคนน่ะกำจัดขนจมูกกันยังไงที่ผ่านมาเนี่ยใช้กรรไกรอันเล็กๆนะคะ เล็ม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 ถามว่ามันช่วยได้ไหมมันช่วยได้ค่ะ แต่มันมีความพลาดเกิดขึ้นค่ะ ด้วยความที่รูจมูกของเราเนี่ยมันเล็กเนาะแล้วเราไม่สามารถมองเห็นข้างในได้ตอนตัดอะทุกคนคือ get อะทุกคน get อะว่ามันเป็นยังไง แล้วมันพลาดแน่อย่าบอกนะว่าไม่เคยพลาดมันพลาดกันทุกคนแหละ เราก็เคยพลาดมาประมาณ2ครั้งแล้วคือมันเจ็บนานกว่าจะหายเนาะเราก็เลยทำการหาอุปกรณ์ที่มันสามารถเอามาใช้แก้ไขปัญหาจุดนี้ได้แล้วก็ให้ความสะดวกสบายและรวดเร็วกับเรานั่นเองค่ะ คือต้องบอกก่อนนะคะ ทุกคนว่าคลิปนี้ no sponsor นะคะ เสียตังเอง แต่ถ้าสปอนเซอร์จะเข้าก็ยินดีค่ะ ที่ตัดขนจมูกไฟฟ้าที่เนี่ยจะเอามา REVIEW วันนี้นะคะ จะเป็นของแบรนด์นี้เลยค่ะโชซีค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนที่เราแกะพัสดุเนี่ย เราประทับใจมากแล้วก็เซอร์ไพรส์มากๆเลยนะคะ เพราะเข้ามาในกล่องแบบนี้เลยค่ะทุกคน กล่องเขาน่ารักมากแบบดู packaging เขาสีเป็นสีขาวแบบเนี้ย แล้วกล่องเขาก็ค่อนข้างที่จะหนาแล้วก็แข็งแรงมากนะคะ ราคาแค่161 บาท แต่ทำแพ็กเกจออกมาแบบโคตรดีอ่ะแบบประทับใจมากๆก็เดี๋ยวเรามาเริ่มต้น REVIEW ที่รูปร่างหน้าตาของเขาก่อนนะคะ ก็สวยเลยทีเดียวไม่ได้ดูก๊องแก๊งนะคะ แล้วก็ขนาดเล็กพกพาง่ายแล้วก็เบาค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ ตรงสีเงินเงินนี้นะคะ ก็จะมีใบมีดซ่อนอยู่ข้างในค่ะ ทุกคนใบมีดเขาถูกซ่อนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ฉะนั้นมันจะไม่มีการพลาดเกิดขึ้นในการตัดขนจมูกของเราอีกแล้วทุกคน แล้วเราก็จะไม่เจ็บตัวในการตัดขนจมูกอีกแล้วทุกคน ดีใจแล้วมันก็ทำให้ชีวิตของเราง่ายขึ้น แล้วก็สะดวกรวดเร็วขึ้นมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเนี่ยจะมาลองทดลองให้ดูนะคะ แต่ว่ามันแอบพลีชีพเหมือนกันนะคลิปนี้เนี่ยทำไมฉันต้องมาตัดขนจมูกหน้ากล้องปกติตัดขนจมูกต่อหน้าแฟนก็ไม่ทำนะทุกคนเพราะมันต้องแบบ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเข้าใจปะแต่เครื่องนี้มันก็อาจจะทำให้ดูดีขึ้นมาหน่อยก็ได้มั้งก็เดี๋ยวจะมาเปิดให้ฟังว่าเครื่องของเขามีเสียงไหม เสียงดังอยู่นะคะทุกตอนที่เปิดตอนแรกเราก็แบบ มันจะไม่บาดจมูกฉันใช่ไหมมันจะไม่ทำร้ายจมูกฉันใช่ไหม เอาแล้วนะ พีชีพมากทุกคน คือตอนที่ตัดอะเราก็จะได้ยินเสียงแบบเหมือนเขาเฉือนขนเราดังชุบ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 เลยนะทุกคน แล้วแต่ก็ไม่เจ็บ ไม่มีความเจ็บไม่มีความจักจี้อะไรเลยนะคะ เวลาตัดเนี่ยเราก็เอนหัวของเขาไปตามองศาที่ขนเราอยู่ได้เลย โอเคหลังจากที่เราตัดขนจมูกเรียบร้อยแล้วนะคะพวกขนของเราเนี่ยจะถูกเก็บไว้ในนี้ค่ะซึ่งเราต้องหมุนหัวตัวเนี้ยแล้วก็ถอดข้างในเนี่ยออกมาทำความสะอาดนะคะแต่ขออนุญาตไม่เปิดให้ดูนะคะทุกคนเพราะเรารู้สึกว่ามันไม่น่าดูเท่าไหร่เนาะขนของเรานะคะที่ถูกตัดเนี่ยจะถูกตัดเป็นชิ้นเล็กๆๆๆๆๆแล้วก็ถูกซ่อนไว้ในเครื่องตัวนี้เลยจะไม่ได้แบบดึงขนของเราถอนรากถอนโคนนะคะแบบนั้นเจ็บแล้วก็เสี่ยงทำให้รูจมูกของเรามีการอักเสบเกิดขึ้นได้นะคะเครื่องนี้ก็จะช่วยลดการอักเสบในรูจมูกลดความบาดเจ็บแล้วก็ลดการพลาดได้แบบดีมากๆแล้วก็ประหยัดเวลาในการตัดขนจมูกมากๆเลยนะคะก็เดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยนะคะอยากจะบอกทุกคนว่าการเสียเงินครั้งนี้ของย่ารู้สึก happy แล้วก็รู้สึกคุ้มค่าประทับใจมากๆเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจเครื่องตัดขนจมูกไฟฟ้าอยู่บอกเลยว่ามันสะดวกสบายมันไวแล้วก็ปลอดภัยป้องกันการพลาดได้ 100% เลยค่ะทุกคนสำหรับใครที่เล็งไว้แต่ไม่รู้ว่าจะเลือกของแบรนด์ไหนนะคะเนี่ยก็แนะนำเลยนะคะของแบรนด์โชซีราคาถูกมากแค่161 บาทแล้วก็หาซื้อง่ายมากๆเลยค่ะสำหรับใครที่สนใจก็ไปหาซื้อกันได้เลยนะคะแนะนำค่ะผ่านค่ะตัวนี้สำหรับคลิปนี้นะคะเนี่ยก็คงต้องลากันไปก่อนนะคะทุกคนถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อทุกคนก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะแล้วมาเจอกันคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบาย